เปิดรายการ เคยไหมคะ ที่มองเมล็ดพันธุ์เล็กๆ แล้วจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง เต็มไปด้วยชีวิต ธรรมชาติคือ Innovation Lab ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดแบบนวัตกร วันนี้เราจะพาไป decode ธรรมชาติในมุมที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เพื่อดูว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรในการสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลก และคุณจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิต และการทำงานของตัวเองได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนวัตกรรมจากเมล็ดพันธุ์ เริ่มเล็กแต่สร้างอนาคตยิ่งใหญ่ เมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ภายในกลับซ่อน potential มหาศาล รอเวลาที่จะเติบโต เหมือน Startup Idea ที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แนะนำบุคคลที่จะพูดถึง วันนี้เราจะมาเรียนรู้จากเมล็ดพันธุ์ และกระบวนการเติบโตของมัน เพื่อถอดรหัส Innovation Mindset ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญให้ผู้ฟังเข้าใจวิธีคิดของนวัตกรที่ประสบความสำเร็จ ลองนึกภาพดูนะคะ เมล็ดพันธุ์ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งดินที่ไม่ดี สภาพอากาศที่แปรปรวน แต่พวกเขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเติบโต งอกงาม และสร้างชีวิตใหม่ นี่คือสปิริตของนวัตกรที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ค่ะ เราจะพาไปดูว่าเมล็ดพันธุ์สอนอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับการ resilience adaptation และการสร้าง impact ที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง เน้นแกนหลักที่ใช้วิเคราะห์ หัวใจสำคัญที่เราจะวิเคราะห์ในวันนี้คือ กระบวนการ transformation ของเมล็ดพันธุ์ ตั้งแต่การ dormant germination growth และ reproduction เราจะมาดูกันว่าแต่ละ stage นั้นมี lesson อะไร ที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับการสร้างนวัตกรรมได้บ้าง เราจะโฟกัสไปที่กลไกการเอาตัวรอดของเมล็ดพันธุ์ การใช้ทักษะอย่างมีประสิทธิภาพ และการสร้าง network ที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจว่า ธรรมชาติได้ดีไซน์ระบบที่ยั่งยืนได้อย่างไร แล้วเราจะสามารถนำหลักการเหล่านี้มาสร้างธุรกิจหรือโครงการที่ยั่งยืนได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้เราจะมาสำรวจเรื่องของ biodiversity และความสำคัญของการ preserve สายพันธุ์ต่างๆ เพราะมันคือคลังความรู้และ solution ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามี ตัวอย่าง Innovation Mindset ที่ตีความเรื่องที่ หนึ่ง ลองมองไปที่เมล็ดทานตะวันนะคะ เมล็ดเล็กๆ ที่อัดแน่นไปด้วยพลังงาน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเขาจะงอกรากอย่างลึกลงไปในดิน เพื่อหาอาหารและน้ำเลี้ยงตัวเอง นี่คือ mindset ของการ resourcefulness หรือการรู้จักใช้ทรัพย์ศัพท์ที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด นวัตกรที่ประสบความสำเร็จก็เช่นกัน พวกเขามักจะเริ่มต้นจากทรัพย์ศัพท์ที่จำกัด แต่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้อย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขาจะ start small think big และค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ นี่คือ mindset ของการเป็น bootstrap entrepreneur ที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากเมล็ดทานตะวัน วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างเรื่องที่ หนึ่ง กลยุทธ์ที่เมล็ดทานตะวันใช้คือ adaptation พวกเขาปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนตลอดเวลา ถ้าดินไม่ดี พวกเขาจะหารากที่แข็งแรงกว่าเดิม ถ้าแสงแดดน้อย พวกเขาจะปรับตัวให้รับแสงได้มากขึ้น นวัตกรก็เช่นกัน พวกเขาต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน strategy อยู่เสมอ เรียนรู้จาก feedback และพร้อมที่จะ pivot เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป การมี Agile Mindset และการ embrace failure คือหัวใจสำคัญของการสร้างนวัตกรรมที่ยั่งยืน ตัวอย่าง Innovation Mindset ที่ตีความเรื่องที่ สอง ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดมีวิธีการกระจายพันธุ์ที่แตกต่างกัน บางชนิดใช้ลม บางชนิดใช้น้ำ บางชนิดใช้สัตว์ นี่คือ mindset ของการ distribution หรือการรู้จักช่องทางในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย นวัตกรที่ประสบความสำเร็จก็เช่นกัน พวกเขาต้องรู้จักเลือกช่องทางที่เหมาะสมในการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการของตนเอง พวกเขาต้องเข้าใจ customer journey และสร้าง experience ที่ดีให้กับลูกค้าในทุก touch point นี่คือ mindset ของการเป็น customer centric innovator วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างเรื่องที่ สอง กลยุทธ์ที่เมล็ดพันธุ์ใช้คือ cooperation พวกเขาไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่พวกเขาพึ่งพาอาศัย ecosystem รอบตัว ทั้งลม น้ำ สัตว์ เพื่อให้พวกเขาสามารถแพร่กระจายไปได้ไกลมากขึ้น นวัตกรก็เช่นกัน พวกเขาต้องสร้าง partnership ที่แข็งแกร่ง ร่วมมือกับผู้ที่มีความรู้ ความสามารถที่แตกต่างกัน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การมีnetwork ที่กว้างขวาง และการ embrace diversity คือหัวใจสำคัญของการสร้างนวัตกรรมที่ disruptive ตัวอย่าง innovation mindset ที่ตีความเรื่องที่ สาม เมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดมี genetic code ที่แตกต่างกัน ซึ่งทำให้พวกเขามีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน นี่คือ mindset ของ differentiation หรือการสร้างความแตกต่าง นวัตกรที่ประสบความสำเร็จก็เช่นกัน พวกเขาต้องสร้าง unique value proposition ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการของตนเอง โดดเด่นกว่าคู่แข่ง พวกเขาต้องเข้าใจจุดแข็งของตนเอง และใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด นี่คือ mindset ของการเป็น Blue Ocean Strategist วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างเรื่องที่ สาม กลยุทธ์ที่เมล็ดพันธุ์ใช้คือ resilience พวกเขาสามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้ พวกเขาสามารถอยู่รอดได้แม้ในสภาวะที่ยากลำบาก นวัตกรก็เช่นกัน พวกเขาต้องมีความอดทน มุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค พวกเขาต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นบทเรียนในการพัฒนาตนเอง นี่คือ mindset ของการเป็น gritty innovator ตัวอย่าง innovation mindset ที่ตีความเรื่องที่ สี่ เมื่อเมล็ดพันธุ์เติบโตเป็นต้นไม้ พวกเขาจะสร้างเมล็ดพันธุ์ใหม่เพื่อสืบพันธุ์ต่อไป นี่คือ mindset ของ sustainability หรือการสร้างสิ่งที่ยั่งยืน นวัตกรที่ประสบความสำเร็จก็เช่นกัน พวกเขาต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม พวกเขาต้องสร้างธุรกิจที่สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ นี่คือ mindset ของการเป็น social entrepreneur วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างเรื่องที่ สี่ กลยุทธ์ที่เมล็ดพันธุ์ใช้คือ evolution พวกเขาปรับตัวและพัฒนาอยู่เสมอ เพื่อให้พวกเขาสามารถอยู่รอดและสืบพันธุ์ต่อไปได้ นวัตกรก็เช่นกัน พวกเขาต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ พวกเขาต้องตามให้ทันเทคโนโลยีและเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงไป พวกเขาต้องพร้อมที่จะ reinvent ตนเอง นี่คือ mindset ของการเป็น lifelong learner สรุปบทเรียนที่ได้ สาม อย่าง จากเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ เราได้เรียนรู้ สาม บทเรียนสำคัญ หนึ่ง. Potential ทุกสิ่งเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ จงเชื่อมั่นใน potential ที่ซ่อนอยู่ในตัวเองและไอเดียของคุณ สอง. Resilience อุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดและไม่ยอมแพ้ สาม. Sustainability สร้างสิ่งที่ยั่งยืน และสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ การประยุกต์ใช้กับชีวิตคนฟัง ผู้ฟังสามารถนำ Innovation Mindset ที่ได้เรียนรู้จากเมล็ดพันธุ์ ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตและการทำงานของตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการ การแก้ปัญหา หรือแม้แต่การพัฒนาตนเอง จงมองทุกสิ่งด้วยสายตาของนวัตกร มองหา potential ที่ซ่อนอยู่ เรียนรู้จากความผิดพลาด และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม Innovation ไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งใหม่ๆ แต่คือการสร้างคุณค่าและ Impact ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม Innovation คือการแก้ปัญหา Innovation คือการสร้างความเปลี่ยนแปลง Innovation คือการสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม และนี่คือ คิดแบบนวัตกร รายการที่ชวนคุณฟัง ธรรมชาติเล่าเรื่องนวัตกรรม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และไอเดียใหม่ให้คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต